พี่น้องเอ้ย คันสิเต้นสิฟ้อนกะย่านคนข้างหน้านี่เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นปลูกบักโม่อยู่นี่ไอ้ซุ่มนะ คันสิเต้นเพิ่นก็สิว่าข่อยผีบ้าเลย สิบ่ให้ข่อยดีใจแนวใด คุณนะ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  กำลังบานยิ้มแฉ่งอยู่นะคะ เห็ดปลวกนะคะเห็ดปลวกนะคะ พูดเป็นน้ำอยู่ก็มีคุณนะคุณนะ นี่นี่นี่ให้เบิ่งบรรยากาศนี่เห็นน้ำอยู่นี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 ่ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เบื้องผุนเพิ่นหาเมตตาหาไปหามากะพ่อพี่น้องเลย นี่ระเบิดบุญคนบุญกะเจ้าว่า คนบุญ คนบุญมาหาเห็ดบุ้ยเบ้าเขาขางเจ้าของขนาดจักบุญบ่บุญแล้วค่ะผู้น้อยก็เบ้าขาวขางเจ้าของซื่อๆนี่ล่ะ เฮ็ดจังได้คนมักหาเห็ดซื่อๆดอก กินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ตำมักพริกค่ะ ตำมักพริกสิแกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวกยั่วๆอสมอไปเที่ยว อันนั้นก็นะอยู่ไสเกาะเพิ่นพากันไปเที่ยวภูทับเบิก เบิ่งก่อนนะเบิ่งผู้เห็ดปวกเบ้ยเพิ่น เอาสุเจ้าที่เที่ยวอยู่หั่นแล้วค่อยสิกินแกงเห็ดปวกท้องอืดผู้เดียวแล้วสุเจ้าเอาโลด ค่อยสิแกงเห็ดยั่วๆให้สุเจ้าเบิ่งผู้เจ้าไปเที่ยวโลดเบิ่งจะเบิ่งเห็ดปวกบ้านข่อยออกเนี่ยพี่น้องอสมตำบล วังตะมัวไปเที่ยวภูทับเบิก สุเจ้าบ่ได้กินแกงเห็ดปวกคือข่อยดอกพวดน่ะโอ้ยเว้าคือขนาด ป้าเห็ดปวกพี่สักออกกระเดียกระดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าสิไปงานทำ โอ้ยไปงานทำไปเบิ่งเห็ดปวกมงเจเคยเอาก็นะเจ้าของว่า เฮ็ดจังได๋วะ สิได้ไปงานทำก็สิไปเก็บล่องเห็ดปวกบัดพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งนี่ยัง เอาขอสิสะออกมาให้เบิ่ง ล่างยั่วๆนี่ล่ะนี่เบิ่งดูนี่ ป้าที่ก้านยาวขนาดเลย เอาผ้าเข้านึ่งกับพ่อมือนี่ กินบาทนี่แกงให้ลูกให้สามีกินเนาะค่ะเนาะ ป้า เห็ดปวกกระเดียกกระโดดเนี่ยบ่ได้เอาภาพบรรยากาศไปเก็บค่ะ ครับ เอามาเลยแม่พักติ้วแม่ได้หันลูก พักติ้วค่ะพักติ้วเอามาต้นหนึ่งเลย เอามา แกง แกงพ่อน้องเมยแล้วสิมาแกงกินเล่นพ่อน้องเมยนี่ ลูกข่อยก็มากินน้องปอนี่ แม่เอ้ยแกงเห็ดปวกให้กินในเด้อเจ้าอย่าพาไปเพิ่นว่า เบิ่งดุนโอ้ยจนสัวผ้าเขาพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยเอาน้ำกำลังเดือด สิแกงยั่วๆให้พี่น้อง เบิ่งกันนะคะยามมื้อเช้าค่ะ สุดยอดของการกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคน ช่วงนี้ เฮ็ดอันนี้เหรอโอ้ยเฮ็ดละโงกก็มีลืมได้มาอยู่สองดอก ลืมข้าวค่ะว่ามีเฮ็ดละโงกอยู่สองดอกได้ ลอยอยู่น้ำข่างทาง แกงใส่เห็ดปวกคือสิเปลี่ยนรสชาติอย่าบอก มันน่าจะเข้ากันอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเราได้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะเราจะใช้น้ำน้อยๆนะคะ แกงเห็ด เราจะแกงน้ำเดือดแล้วกลิ่นพริกออกแล้วเราแกงเห็ดปวกกันเลยค่ะ แกงเห็ดปวกใส่เห็ดละโงกสองดอก ได้เห็ดละโงกสองดอกพี่น้องเอ้ยกินลงไปบาน กินแกงเห็ดปวกนี่สมกับเพิ่นเอามาเลี้ยงเบิ่งให้ไทเฮาแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้เก็บผักอีตูมาแต่หลังบ้านบ่เท่า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะที่รัก เบ้ยเว้ามวน มื้อนี้แกงบ่ต้องใส่น้ำตาล แซ่บลูกสาวจะไป อะไรนะมัคคุเทศใช่ไหมลูก เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำเด้อค่ะเพิ่นเนี่ยแม่ก่อนค่อยสิไปแกงเห็ดปวกให้กินในเด้อแม่เพิ่นว่ามิ่งเก็บมาที่ดอกอ้วนๆนะลูก ข้างล่างนะลูก นี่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  ตาในบักขามเอ้ย ป้าที่แกงเห็ดมื้อนี้ค่อยได้บ่เคยได้เห็ดหลายปานนี้ อันนี้ ผักติ้ว ผักติ้วลกมาเป็นต้น <laughs> แกงยั่วๆพี่น้องอสมอสิซื้อดอก เพิ่นพากันไปเที่ยวภูทับเบิกเพิ่นไปกินเห็ดปวกแล้วเพิ่น เออ อันนี้นะคะเราจะมีปลาร้าสูตรเจนะคะกลิ่นตวงมากเลย ใส่ผงซุปนะคะอันนี้รอให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปรุงให้ดูค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว เราจะทำการปรุงรสนะคะ โดยเราจะใส่ปลาร้าสูตรเจนะคะ เขาบอกว่าแกงหอยบ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้เค็มได้ค่ะ เราต้องทำรสจืดไว้ก่อนอย่าเพิ่งหนักปลาร้านะคะ นี่นะคะ เราจะปรุงรสด้วยปลาร้าแล้วก็ทีนี้นะคะนี่ค่ะ ซอสเห็ดหอมพระเอกของผู้น้อยนะคะแทนผงชูรสนะคะ เราปรุงให้เห็นเลยนะคะยั่วๆเลยนะคะเนี่ย กะเอาเลยพี่น้องเอ้ยสูตร ว่าวในเซฟเซฟกะค่ะอันนี้เกะ ธรรมดาธรรมดาเบ้ยหอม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  ใส่ผงซุปจักน้อย บาทนี่บ้า ผงซุปเห็ดหอมนะคะ ไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องเยอะนะคะ มันสีเข้มเพื่อนเพื่อนให้ว่าว่าแกงหอยบ่ให้เห็ดแกงเห็ดบ่ให้เข้มบาทนี้ บาทนี้สิได้ซิมรสชาติได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้แกงยั่วๆให้ ทุกคนที่ติดตามคลิปมุจลินนะคะ แกงนี่คือวิถีบ้านๆ อันนี้คือธรรมชาติเลี้ยงเรานะคะ ป้าติคือแซ่บแท้บาดนี่ ว้ายนัว นัวกลิ่นปลาร้านะคะแล้วก็ เราใช้ซอสเห็ดหอมนี่มันจะอร่อยกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยผักติ้วสวนหนึ่งนะคะกับผักผัก ผักแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ เทอ้าลงไปโลดค่ะในหม้อนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอกลิ่นออกได้รสชาติให้ความหอมความเปรี้ยวจากผักติ้วส้มนะคะ แล้วก็ ยก มาเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับเช้านี้มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนะคะสวัสดีค่ะ